สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนูตำป่นปลาทูใส่งาขาว ใส่น้ำปลาร้านัวๆ กินกับผักสด ผักดอง แล้วก็ข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บๆ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดนำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ก็สิมีปลาทูนึ่ง บักพริกสด กระเทียม หอมแดง บักนาว น้ำมันพืช น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส งาขาว เกลือ ผงปรุงรสหรือว่ารสดี ดักแด้ ทอดมัน ปลาเส้น ไข่เป็ด ในส่วนของผักก็สิมีผักกาดดอง ผักโขม ผักกาดขาว ถั่วพู บักแตงกวา แล้วก็บักเขือเปราะเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นเฮาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่งาขาวลงไป สำหรับปริมาณของงาขาวนั้น มื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณ 1 ทัพพี เสร็จแล้วเฮาก็สิคั่วให้มันพอสุก สำหรับการคั่วงาขาวนั้นเฮาก็จะใส่ไฟอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่ว่างาขาวของเฮาสุกได้ที่ตามที่เฮาต้องการแล้ว เฮาก็สิตักใส่ถ้วยแยกออกไว้ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาบักพริกสด ตามด้วยหอมแดงกับกระเทียมที่เฮาปอกเปลือกล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับหอมแดงนั้นคันแม่นว่าหัวใดมันใหญ่หลายเฮาก็สิผ่าให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ แบบนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับการผ่าหอมแดงกับกระเทียมแบ่งครึ่งแบบนี้นั่น มันก็จะเฮ็ดให้หอมแดงกับกระเทียมของเฮาสุกง่ายเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิคั่วให้มันพอสุก สำหรับการคั่วบักพริกหอมแดงกับกระเทียมของเฮานั้น เฮาก็จะใส่ไฟกลาง พอแต่ว่าวัตถุดิบทั้งสามอย่างสุกได้ที่แล้ว เฮาก็สิตักใส่ถ้วยแยกออกไว้ หลังจากนั้นเฮาก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาปลาทูลงไปต้ม สำหรับปริมาณของปลาทูนั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดสองโต หลังจากนั้นเฮาก็สิตักขึ้นมาพักไว้ แล้วต่อไปเฮาก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยหนึ่ง ตามด้วยเกลือประมาณครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเฮาก็สิต้มถิ่มไว้ถ้าให้น้ำของเฮาเดือด พอแต่ว่าน้ำของเฮาเดือดได้ที่แล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาผักโขมลงไปลวก เคล็ดลับในการที่ว่าเฮาใส่เกลือลงไปนั่น ก็คือว่ามันจะเฮ็ดให้ผักของเฮามีสีสด มีสีสันสวยงามน่ารับประทานนั่นเองเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่ว่าผักของเฮาสุกได้ที่แล้ว ต่อไปเฮาก็สิตักขึ้นมาใส่จานพักไว้ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ไข่เป็ดลงไปต้ม ในระหว่างที่เฮาถ่าไข่เป็ดของเฮาอยู่นั่น ต่อไปแม่อันดาก็สิมาหั่นปลาเส้นเตรียมไว้ พอแต่ว่าเฮาหั่นปลาเส้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไข่เป็ดของเฮาก็สุกพอดีเนาะค่ะพี่น้อง แม่อันดาก็สิตักขึ้นมาใส่กะละมังที่เฮาใส่น้ำเตรียมไว้ สำหรับการที่เฮาใส่น้ำนั่นก็คือว่ามันจะเฮ็ดให้ไข่ของเฮาปอกง่ายนั่นเองเนาะจ้า แล้วต่อไปเฮาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่น้ำมันพืชลงไป พอแต่ว่าน้ำมันพืชของเฮาเริ่มร้อนได้ที่แล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาปลาเส้นลงไปทอด พอแต่ว่าปลาเส้นของเฮาสุกได้ที่ตามที่เฮาต้องการแล้ว ต่อไปเฮาก็สิตักขึ้นมาใส่กระชอนพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาทอดมันที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วลงไปทอด สำหรับการทอดทอดมันของเฮานั่น แม่อันดาก็สิปั้นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ ประมาณนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับการทอดทอดมันของเฮานั่น แม่อันดาแนะนำให้ใส่ไฟกลางเด้อค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าเฮาใส่ไฟแฮง มันก็จะเฮ็ดให้ทอดมันของเฮาไหม้ได้ง่าย หลังจากที่ทอดมันของเฮาสุกได้ที่ตามที่เฮาต้องการแล้ว ต่อไปเฮาก็สิตักขึ้นมาใส่กระชอนพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วต่อไปเฮาก็สิเอาดักแด้ที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วลงไปทอด สำหรับการทอดของเฮานั้นแม่อันดาก็สิทอดแค่คราวเดียวก็พอเด้อค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าเฮาทอดโดนหลาย ดักแด้ของเฮามันก็จะแตกได้เนาะจ้า พอแต่ว่าดักแด้ของเฮาสุกได้ที่แล้ว ต่อไปเฮาก็สิตักขึ้นมาใส่กระชอนพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมัน แล้วต่อไปเฮาก็สิปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดี ตามด้วยผงชูรสจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็สิคลุกเคล้าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วต่อไปเฮาก็สิไปตำป่นปลาทูกันเลยค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกที่แม่อันดาสิตำเลยนั่นก็คืองาขาว งาขาวอันนี้นั่นก็คือว่าเฮาคั่วมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แม่อันดาก็สิตำให้มันแหลกประมาณนี้เลยเนาะจ้า แล้วต่อไปเฮาก็สิเอาบักพริกสด ตามด้วยหอมแดงกับกระเทียมที่เฮาคั่วไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก หลังจากที่วัตถุดิบทั้งสี่อย่างของเฮาแหลกได้ที่แล้ว ต่อไปเฮาก็สิใส่ปลาทูลงไป สำหรับปริมาณของปลาทูที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้นั้น เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองโต ในส่วนของปลาทูที่เฮาสิใส่นั้น เฮาก็สิใส่เป็นปลาทูนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่ว่าเฮาแกะเนื้อปลาทูใส่ลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิตำให้เนื้อปลาทูของเฮาแหลก เสร็จแล้วเฮาก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็ตามด้วยผงชูรสประมาณ 1 ช้อนชา เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยบักนาว สำหรับปริมาณของบักนาวนั้นมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณครึ่งเปียง หลังจากนั้นเฮาก็สิตำยั่วๆให้ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเฮาก็สิใส่น้ำที่เฮาต้มปลาทูลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิตำยั่วๆโคเลโคเลให้ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันอีกเทื่อนึง หลังจากนั้นเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าเฮาได้รสชาติพอดีตามที่เฮาต้องการแล้ว เฮาก็สิตักใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ สำหรับเมนูนี้แม่อันดาการันตีได้เลยว่าเป็นเมนูที่แซ่บบักอย่างคักเลยเด้อค่ะ บักอย่างหอมงาขาวแล้วก็นัวพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เอิ้นได้เลยว่าเป็นเมนูข้าวหมดหม้อเนาะจ้า สำหรับน้ำพริกสูตรนี้นั่นก็สิเป็นน้ำพริกสูตรที่ว่าตาและยายของข่อยพาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าพี่น้องคนใดบ่เคยกินนั่น ข่อยขอแนะนำให้พี่น้องลองเฮ็ดกินจักเทื่อ รับรองได้เลยว่าหมู่เจ้าต้องติดใจแน่นอนจ้า เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง เมนูในมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปในมื้อนี้นั่นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ